และความยุติธรรมทางอาญา สมัยที่ 17 ณสำนักงานสหประชาชาติ
ไปเอาอีกเลยไปเอาอีกเลย
กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย ซึ่งนานาประเทศต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะแสดงให้เห็นถึงช่องว่างของกฎระเบียบด้านการดูแลผู้ต้องขังหญิงและเด็กติดผู้ต้องขังหญิง
ลงเฟซบุ๊กน่ะต้องลงยูทูบ ไม่มีใครดูหรอกเพราะไม่มีใครรู้
จากนั้นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาได้ทรงริเริ่มโครงการ ELSI หรือ Enhancing Life of Female Inmates โดยกระทรวงยุติธรรมรับสนองพระดำริ เพื่อผลักดันข้อเสนอของไทย เพื่อให้มีมาตรฐานระหว่างประเทศใหม่สำหรับการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงเป็นการเฉพาะ พระดำริที่ทรงริเริ่มโครงการกำลังใจและการพัฒนามาตรฐานการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงภายใต้โครงการเอลซี่เพื่อช่วยเหลือผู้ต้องขังหญิงที่ตั้งครรภ์และเด็กติดผู้ต้องขังนี้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังหญิงอย่างมาก วันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ สมัยที่
ไปเอามาอีกไปเอามาอีกแล้ว
65ได้มีมติรับรองข้อกำหนดสหประชาชาติว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำและมาตรการที่ไม่ใช่การคุมขังสำหรับผู้กระทำผิดหญิงหรือข้อกำหนดกรุงเทพ
ไปเอามาเร็ว เอาไปอีกไปเอาเร็ว
The Bangkok Rules ถือเป็นการดำเนินการทางการทูตเชิงรุกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของกระบวนการยุติธรรมไทย ที่สามารถออกไปแสดงบทบาทนำในการผลักดันเจรจาโน้มน้าวให้ประเทศสมาชิกสหประชาชาติทั่วโลกให้การสนับสนุนในเรื่องดังกล่าว
เดี๋ยวไปเอามาเร็ว
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปเอามาเร็วไปเร็ว
โดยเฉพาะกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมได้นำข้อกำหนดกรุงเทพนี้มาปรับใช้ในทุกเรือนจำและทัณฑสถานหญิง
อะไรอยู่ตรงนี้